ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับหนุ่มน้อย Channel ครับ เช่นเคยครับพี่น้อง หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับ ว่าสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งจิ้งหรีดครับพี่น้อง ได้เวลาจับครับ หนุ่มน้อย Channel เลี้ยงจิ้งหรีดครับ อีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพเสริมครับ พี่น้อง จิ้งหรีดครับ มีอะไรสองบ่อจับไปแล้วครับ สองบ่อนี่จับไปแล้ว เหลืออยู่สี่บ่อครับพี่น้อง บ่อจิ้งหรีดเฮาครับ อันนี้ลองออก ผมว่าลองเอาไข่เขาไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะจับขึ้นขายนะพี่น้องเนาะ จับขึ้นขายครับผม เนี่ย โตไข่อ้วนๆ เป่งๆ เลยพี่น้อง ครับ ตกไข่เลยพี่น้อง กำลังไข่ครับ พี่น้อง บ่อนี้บ่อหนึ่งครับน้อง เขาจะอยู่ในแผงไข่เลยพี่น้อง เขาจะบ่ค่อยขึ้นมาครับ พอผมมากวนเขาแล้วเทื่อนึงครับผมพี่น้อง มากวนเขาแล้วเขาก็ลงในแผงไข่ครับ เขาไปซ่อนตัวอยู่ในแผงไข่ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่หนุ่มน้อย Channel จับนะครับพี่น้อง หนุ่มน้อย Channel จับ หนุ่มน้อย Channel สิเอาแผงไข่ออกนะครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวพาไปเบิ่งไข่ที่หนุ่มน้อย Channel รองไว้นะครับ รองไว้ เนี่ยพี่น้อง นี่เอาผ้าปกไว้ครับผม อันนี้สองขันครับผม นี่สองขัน ก็อยู่ในลังโฟมในนี่อีกสองขัน ในนี่อีกสามบ่ สี่ ในนี่อีกสี่ครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวหนุ่มน้อย Channel ออกให้เบิ่งครับผม อันนี้เบาะ ไอ้คอกนี่จะเบาะภายในมื้ออื่นยามมื้อเช้าครับผม เดี๋ยวผมออกให้เบิ่งว่าเป็นยังไงพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่คือขันไข่ที่เฮารองไว้ เดี๋ยวหนุ่มน้อย Channel สิซูมให้เบิ่งนะพี่น้องนะ ไข่มันครับ ไข่จิ้งหรีดครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่ครับ ไข่จิ้งหรีดครับ หัวขาวนี่แม่นเบิดเลยพี่น้อง ไข่จิ้งหรีดครับผมนี่
ไปหยังนั่นนะ
นี่พี่น้อง
ใส่เกลือก่อน ออกมาใส่เกลือ
มีแต่ไข่จิ้งหรีดเลยพี่น้อง ขาวสมหมองเลยครับ เอาลงผักไปไกล พี่น้อง
ใส่รองเท้าก่อน
อันนี้ก็สิเบาะอยู่ประมาณอีก 3 มื้อนะครับพี่น้อง ไข่เขากำลังสีใสๆ กำลังเป็นจุดดำๆ ขึ้นมาแล้วครับ แล้วเขาก็จะเบาะแล้วพี่น้อง อ่ะ ในเบื้องข้างล่างครับ ที่ว่าจะเบาะมื้ออื่นครับผม เดี๋ยวหนุ่มน้อย Channel ถ่ายเบิ่งพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ซุมที่จะเบาะมื้ออื่นครับ สี่ขันครับ นี่ครับ ไข่เขาจะเป็นแบบนี้นะพี่น้อง สีเขาจะเข้มขึ้นครับ ที่เขาจะเบาะ เห็นบ่พี่น้อง เขาจะมีนี่ครับ เส้นดำๆ เห็นบ่ อยู่หน่อยนี่พี่น้อง ดำๆเป็นเริ่มดำๆนะครับ นี่พี่น้องยุ่มนี่เห็นบ่ สีเขาจะเข้มนะครับสีส้มอาจจะเป็นจืดๆนั่นบ่พี่น้อง นี่ครับ อันนี้เขาจะเบาะภายในมืออื่นนี่นะพี่น้องครับสี่คันนี่ครับเพราะว่าหุ่นเดียวกันครับสี่คันเนี่ย1 2 3 4เป็นหุ่นเดียวกัน เอาครับพี่น้องเดี๋ยวมามึงต่อหนุ่มน้อย Channel จับจิ้งหรีดครับ จับจิ้งหรีดน้ำกันครับไปครับผม นี่ครับพี่น้อง แนวจับครับ ไม่ต้องเฮ็ดหยังมากมาย ใส่ตอนได้พี่น้อง ใส่ลงไปพี่น้อง
แล้ว
ผมใส่ลงไปจังซี่ครับ
เนี่ยขี้แมวเนี่ย
นี่พี่น้อง
ไม่เห็นมันไม่ฉีกเลยลูก ที่ตรงนี้เหรอ
ตรงลงไปไว้ครับนี่ พี่น้อง ถ้าจับก็จะเป็นแบบนี้ครับง่ายๆครับ
แมว
จับครับผมอ่ะแล้วเราจะเปิด
เป็น อันนี้เอามาเล่นอันนี้
บ่อนี่จะบ่อหลายปานใดนะพี่น้องเพราะว่า
นี่มดไม่หนีมันคือจ้าตี
ตอนนั้นมันหนาหนาวครับผมมันเลยจะตายหลายครับ
บอก
นี่จับยากแน่ครับ
มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้
เด็กสองคนกับเมีย
เล่นนี่อะไรนี่
พี่น้อง เอามาเฮ้ย ผมก็ออกนะครับพี่น้อง เขาออกจากเขา อันนี้เอาออกครับผม อันนี้ครับ บ่อนี่บ่อหลายปานใดพี่น้องเพราะว่า ฟังหน้าหนาวหันเขา อยู่นอกเขาหมู่ครับตรงนี้อากาศมันเย็นครับ เขาเลยตายหลายครับบ่อนี่ มันมาเกิดเลี้ยงไว้6บ่อครับจุดนี้
แมว
เลี้ยงไว้6บ่อ ตอนหน้าร้อนนะจับไปเที่ยนึงครับอันนี้เป็นหุ่นที่2ครับพี่น้อง นี่จะเป็นรุ่นที่2รุ่นแรกจับไปแล้วครับรุ่นแรก
ไปแล้ว พยายามหนีตัว
เอาลงเคาะลงลงไป เอาพี่น้องเดี๋ยว มาพี่น้องจับผมบ้างบัดนี้พี่น้องปึ๊บ จับมันเฉยเลยพี่น้อง ออกนี่บ่ค่อยหลายปานใดครับผม อันนี้ตอนเราสิจับหนุ่มน้อย Channel ได้ เอา บักอื้อครับ บักอื้อหรือว่าฟักทองครับให้กินก่อน เราจับเนาะพี่น้องว่าเราห้องไข่แล้วแล้วปุ๊บเราขันไข่เขาออก หนุ่มน้อยคือสิบ่เกลี่ยหัวอาหารเด้อพี่น้อง ที่เอาฟักทองครับผมสานให้เขากินแทนครับผม เพราะว่าจะให้เขา ถือว่าเป็นวิธีการล้างท้องครับพี่น้อง นะครับ ล้างท้องเขาสองมื้อ เวลาเราเอาไปเฮ็ด วัตถุดิบเราเอาไปปรุง ทีนี้เขาก็สิบ่มีกลิ่นหัวอาหารนะครับพี่น้อง เขาก็จะบ่มีกลิ่นหัวอาหารหรือว่ามีกลิ่นขี้แมงสาบ ครับผม ครับโอ้คอย พักไปนี่พี่น้อง เดี๋ยวซุ่มหน่อยๆเขาก็หยิบใส่แหน่ นี่ส่วนเขานี่ พยายามจะส่วนให้มันได้ เศษไอ้มุ่นเขาขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ เศษขี้เศษหยังเขาขึ้นมาเด้อ อันนี้บ่ได้ซื้อขันไข่เด้อพี่น้องเด้อ หนุ่มน้อย Channel ซื้อเป็นโตมาแบบนี้แหละครับ ซื้อนำเพิ่นมาว่าสิเอาไปใส่เบ็ดครับว่าจะเอาไปเสียบเบ็ด ตอนนี้บ่ได้ว่างจักเที่ยครับ
เร็วๆเดี๋ยวไปเปลี่ยนกัน
มาขายของเลยบ่ได้ว่างไปใส่ เลยตัดสินใจซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมาเฮ็ดคอกลองเลี้ยงลองเบิ่งครับพี่น้อง
มาแล้วมา
แล้วก็ซื้อ
มาล้างมือมาแล้วมา
ลงทุนซื้อ ขุยบักพร้าว มาใส่ขันเบิ่ง นำเพิ่นอยู่ในช่อง YouTube มาลองเฮ็ดเบิ่งครับต่อไปมาก็ได้ผลนะพี่น้อง จากซื้อมาเป็นโตจั่งซี้เราก็ได้ขันไข่มาเราเอามาเพาะลองเบิ่ง ก็ได้แบบนี้เลยพี่น้อง เลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงบ่ยากครับผม นี่ครับพี่น้อง มันตายหลายนะครับ ที่แรกบ่อแรกของเราก็จะได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่บ่อหนึ่งครับได้ให้แม่บ้านมาจัดการครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไป นี่ครับผม ขั้นตอนต่อไป แม่บ้านก็จะมา ตักใส่น้ำเย็นไว้ครับพี่น้อง เป็นหยังคือนอกน้ำเย็นวะเดียว ถ้าเราบ่นอกน้ำเย็นได้พี่น้อง เราเอาน้ำแข็งใส่ เวลาเราลงไปจั่งซี้เขาสิไต่ขึ้นโตซุ่มที่จมน้ำครับแต่เขาก็จะกระโดดออกจากกะละมังนะพี่น้อง เราต้องเอาน้ำแข็งใส่ปุ๊บเราทิ้งลงไป เขาก็จะน็อกเลย เพราะว่าเป็นการให้เขาได้เต้นออกจาก กะละมังเราก็ต้องใส่น้ำแข็งและอีกอย่างหนึ่ง มันก็สิสด อยู่ตลอดนะครับพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้จิ้งหรีดเราสดอยู่ตลอดคันเราน็อกน้ำเย็นก็เหมือนกุ้งอะพี่น้องเหมือนกุ้งเหมือนปลาเหมือนหยังจั่งซี้แหละครับ คันเราเฮ็ดน็อกเย็นไว้มันก็สิ นี่อยู่ตลอด บ่แรก เพราะมัน หน้าหนาวพี่น้อง หน้าหนาวมันก็เลยได้น้อยครับ จิ้งหรีดเขาจะเป็นสัตว์ที่บ่มักหน้าหนาวครับคันหน้าหนาวนี่คือต้อง เปิดไฟให้เขานะครับพี่น้องหน่อยใช่ไหมบ่ได้เปิดนะครับเพราะว่าท่านได้ซื้อ ไฟซื้อหยังมาใส่ นะครับพี่น้อง จับบอลต่อครับผม น้องขวานยังไงลูก
ว้า
จะดื้อเด้อ
นี่สิ นี่สิ
เอาเปิดออกเลย
อืม อืม
ระวังฝามันตกลงไป
เอาเร็ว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  ไปออกไปเลย
นี่ครับ บอลนี่จะเยอะก็บอลหันนะครับพี่น้อง บอลนี่เป็นหลายกว่า มาบอลนี่มันอยู่ไกลไฟนะครับพี่น้อง อยู่ไกลไฟแต่ก็อยู่ข้างใน ครับหนาวก็สิบ่ค่อยเข้ามา เอาเห็นที่ครับพี่น้อง
เออเออ
คอยเฮ็ดครับ นี่ผมล่องออกไข่เขาแล้ว หลังจากเขาล่องออกไข่เขาแล้วก็ปล่อยไว้แค่3 มื้อ 5 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพื่อจะให้เขาไข่ขึ้นมาไหมครับผม ให้ไข่เขาขึ้นมาแน่นเป่งๆขึ้นก็ครับ
ป๊อดเบิ่งใครตัวนี้
นี่บ่อเฮา นี่เราเฮาก็ตัก ขี้เขาออกใส่กระสอบไว้แต่เฮาค่ะ เอาไฟมาเผานะพี่น้องฆ่าเชื้อโรคครับเพื่อจะไปเตรียมหม้อไว้ให้ ลง ขันไข่รุ่นต่อไปนะครับก็ต้องเอาไฟมาเผา ล่นฆ่าเชื้อฆ่า พวกแมงพวกหยังออก ฆ่าเชื้อโรคออก บ่ซั้นแมงเฮาก็จะตายหลายครับ เฮาบ่ฆ่าเชื้อฆ่าหยังไว้
หยิบไปแล้ว หยิบไปแล้ว นี่ไง นี่ไง นี่ นี่ดิ
เลี้ยงเขาก็ใส่ใจเป็นธรรมดาพี่น้อง เรื่องอะไรเขาก็ใส่ใจเอาครับคันเขาบ่ใส่ใจครับบ่มีแนวใด
โอ้
อยู่นำเฮาได้ดอกพี่น้อง เป็นหยังก็สร้างครับ แม่บ้านก็ตักใส่กะละมังให้เขาครับ ออกน้ำเย็นเลยครับผม ตักออกเลยต้องตักออก ตักขี้มันออกเลย เอาครับพี่น้อง ยกน้ำเย็นแล้ว จับบ่อต่อไปครับผม
ลองครับ
ตัวนี้มันถือยาครับมัน ถือเสื้อยาไหน
เอาไป
อ่ะพี่น้อง จับบ่อต่อคนดึงอันนี้ดึงดึงดึงขาคนดึงดึง
ปล่อยปล่อย
นี่มันยา
ตัวไหน มันกระโดด ข้างหลังข้างหลัง ขอให้เบิด ขอให้เบิด ขอตัวนี้ก็ได้ ไป
เอาครับพี่น้อง โอ้ ฮ้อนอย่างคักเลยครับ เดี๋ยวถามว่ามันขั้นตอนการต้มน้ำมันกับหนุ่มน้อย Channel ครับผม ไปครับผม นี่ครับพี่น้อง สี่บ่อครับ มาจับ จับ น้องฟอร์ดจับมา เอาต่อไปเป็นขั้นตอนการต้มนะครับพ่อแม่พี่น้อง หนุ่มน้อย Channel ก็จะต้มอยู่ในบ้านเลยนะครับ อาจจะบ่เห็นหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไทย ขั้นตอนการต้มให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นะครับพี่น้อง ขั้นตอนการต้ม นี่ครับพี่น้อง ต้มจิ้งหรีดนะครับ ถ้าต้องคนเหมือนกันหนึ่งเราเด้อพี่น้องเด้อเจ้านุ่มหน่อยใช่หน่อยใส่ ต้มหอมนะครับ ต้องฟอดถอยถอยถอยลูกถอย โนโนโน โนเร็วๆ
คุยกันไปไหน
ก็ต้มประมาณนี้ครับพี่น้อง บ่ต้มโดนนะครับต้มพ่อตัวเขาสีตึงๆนะพ่อนะครับพี่น้อง พอต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับพี่น้องจิ้งหรีด นั่น2 นาที3 นาทีครับพี่น้อง นั่นที่เราก็ตักออกนะครับ
ไปไปซื้อแถว ไป
ทำมาใส่ตะแกรงนะครับ เป็นตะแกรงกรองครับกรองเอาน้ำเข้าออก เดี๋ยวแต่ตัวเขาเลยพี่น้องแล้วเราจังไปเทใส่ถาด พึ่งร่มไว้นะครับพี่น้อง แล้วก็กรอกใส่ถุงครับผม รับรองครับไข่แท้แน่นอนครับพี่น้อง ไข่เต็มท้องนั่นแหละ ครับผม ต่อไปเราก็เอา เครื่องลงใส่ไหมครับผมมันมาใช้แนวของเฮ็ด เครื่อง ใส่ลงไปอีกครับใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูดพี่น้อง ใส่ตะไคร้ครับ ปล่อย ให้กินใบมะกรูดกินตะไคร้ออกสักก่อนนะพี่น้อง ต่อไปนั่งแม่งลงเลยพี่น้อง จุ๊บ นี่ครับ แม่งลงไปเลย นี่ครับผม ลงมาแล้วนุ่มหน่อยเทใส่ถาดครับผม โอ้กับถาดไง เทไว้เพื่อจะให้มันเย็นนะพี่น้อง เทไว้เพื่อจะให้มันเย็นครับเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงง่ายครับคันผู้ใดยังบ่เข้าใจเรื่องนี้ก็ทักหาหนุ่มน้อย Channel ได้ครับหรือว่าติดต่อได้ช่องทางเพจหรือว่า Facebook คนแล้วก็เว้นวรรคโดนเทนะครับผม Facebook คนโดนเทคนแล้วก็เว้นวรรคโดนเทนะครับ ติดต่อได้หรือจะ สอบถามในช่อง YouTube ก็ได้นะครับหนุ่มน้อยนะครับเว้นวรรคแล้วก็ Channel นะครับผม หนุ่มน้อย Channel ของเฮาครับ ช่วงนี้บ่ได้ออกล่านะครับพี่น้องหนูก็บ่มีครับผมทางชัยภูมิหนูอึดครับครับปัดมองไปเลยครับพี่น้องอึดแห้งครับ มีหรือมีทางหมดแล้วครับผม ทาง หน้าลูกจ้างอิสระหมดแล้วครับทางภักดีชุมพลครับแต่ว่าหนุ่มน้อยบ่ได้ไปฮอดพุ่นครับพี่น้อง หนุ่มน้อยหาอยู่แต่น้ำ บ้านเจ้าของครับผม น้อยหาใส่น้ำบ้านเพราะได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งช่วงนี้ก็ บ่ได้ไปใส่เลยครับพี่น้องบ้านนี้เดี๋ยวได้จิไป ถ่ายคลิปหาเผิงมิมตีเผิงมิมให้พี่ให้น้องในเบื้องนะครับพี่น้องบ้าน หลังจากนี้ไปครับ ก็ติดตามคลิปครับพี่น้อง ว่าสิไปว่านแหก็ เพิ่นลอก เหมืองนะครับเพิ่นลอก ห้องเหมืองแล้วก็มันก็เลยบ่มีป่าแล้วนะครับพี่น้องเขาเลยบ่ได้ไปว่านแหให้พี่ให้น้องในเบื้องนะครับ ห้วยใหญ่กับน้ำลึกครับผม ยัง กักด่างว่านบ่ได้ครับผมน้ำลึกแห้งครับผม น้ำนี่ประมาณ2 เมตร 50พุ่นล่ะพี่น้อง น้ำหลายครับครับปีนี้น้ำลงยากครับผม อาจจะเป็น เลาะหาตีเพิงมิมให้พี่ให้น้องในเมืองพุ่นนะครับพี่น้องแต่ว่าผมหนุ่มน้อย Channel ตีเพิงบ่เป็นนะครับ ตีเพิงหลวงเพิงใหญ่บ่เป็นครับ หนุ่มน้อยบ่มี ไอ้จังได๋ถ้าเขาเอิ้นว่าหยังนะพี่น้อง บ่ฮู้จักวิธีเอาคือเพิ่นนะครับ เลยบ่กล้าครับผมเอาแต่ เพิงมิมนะครับพี่น้อง เราพาพี่พาน้องไปหาเลาะ ตีเพิงมิมแล้วพี่น้องเนาะ ติดตามหนุ่มน้อย Channel ต่อไปครับผม เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวถามว่ามึง ตอนสั่งกิโลนะครับสั่งกิโลกอกใส่ถุงว่า จิ้งหรีดห่อ4บ่อนะครับพี่น้องจะได้ จักกิโลจะได้กี่กิโลนะครับพี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวถามไปมึงตอนกอกใส่ถุงกันครับผมพี่น้องไปครับ เอาครับพี่น้อง แป้นกำลังจะกอกนะครับกอกใส่ถุงถุงละครึ่งโลด้วยพี่น้องเด้อ ว่าซื้อถุงมาผิดครับพี่น้อง แฟนซื้อถุงมาผิด มันว่าถุงละโลมันบ่แม่นพี่น้องมันใส่โลนึงนี่มัดปากก็บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นถุงละครึ่งโลครับพี่น้อง เดี๋ยวทำแต่สั่งให้พี่น้องมึงเนาะ
เอาอันนี้ได้บ่ เอาอันนี้ได้บ่
เอาเลย
ตัดว่าคัด
เอานะนี่บอก
สีฟ้า
เที่ยน้ำมันออกนะ
โอเค
เที่ยน้ำมันออก เหลือน้ำหนุ่มหน่อยที่แนวต้มอีกโย่หมอนึงนะครับพี่น้อง บ่ท่านเบิดท่านเด้อพี่น้องเด้อ เหลือน้ำหนุ่มหน่อยที่แนวอีกหมอนึงอยู่ เหลือ
จะไม่เชื่อ แต่ไหน
ครับพี่น้องสองถุงต่อโลเด้อพี่น้องเด้อหัวถุงละครึ่งโลครับ มันจะได้จักโลนะครับพี่น้อง ก็4 โลบ่ มาลุ้นกัน
อายุสี่
พี่น้องเนี่ยสองถาดสุดท้ายครับผม
ไม่ถึงก่อน
เดี๋ยววาง4 โลเลยนะพี่น้อง4 โลกว่า4 โลครึ่ง4วอครับผม เอาครับเดี๋ยวถามมันความกัน ว่า สรุปแล้วห่อไหนกิโลนะครับห่อไหนจักโล ครับผมไปครับ เอาครับพี่น้อง สรุปแล้ว ได้1โล2โล3โล4โลได้4โลครึ่งครับพี่น้อง แล้วก็บวกอีก2บ่อ2บ่อนั่นก็อยู่ประมาณจะ3โลครับผม เพราะว่าเอาให้เพิ่นไป8ถุงนะครับ2บ่อนั่น8ถุง8ถุง หรือ2โลกว่าครับผมประมาณนั้น2โล3โลนะครับพอ2บ่อนั่นไหลนะครับเอาให้พี่น้องครับผมที่เพิ่นมาจากอยุธยานะครับ ก็สิรวมหมดก็สิเป็น ประมาณ6โลกว่าครับผม6โล7โลพอดีครับถุงนี้ประมาณนี้ครับพี่น้อง อ่ะพี่น้องสรุปแล้วก็ ประมาณนี้นะครับพี่น้องก็ได้7โลครับที่ว่าเอาให้เพิ่นไปอยุธยานำนะครับ2บ่อนะครับพี่น้องที่ว่าหนุ่มน้อย Channel บอกพี่น้องนะครับ อ่ะสำหรับ ผู้ใดที่อยากเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากเลี้ยงจิ้งหรีด ก็ สามารถสอบถามหนุ่มน้อย Channel ได้นะครับติดต่อได้ทางหนุ่มน้อย Channel YouTube นะครับผมแล้วก็ Facebook ก็คนแล้วก็เว้นวรรคโดนเท่นะครับผม แล้วก็หรือว่าจะเป็นทางเพจนะครับหนุ่มน้อยแฟนเพจนะครับพ่อพี่น้อง ท่านผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงจิ้งหรีดจะ ทักหาหนุ่มน้อยได้นะครับมีไข่ จิ้งหรีดขายนะครับคันละ50 บาทครับพ่อพี่น้อง อะไรลูก อ๋อจิมโป้โอเคเดี๋ยวพ่อเอาให้โอเคครับเดี๋ยวพ่อเอาให้เดี๋ยวแป๊บนึง ท่านผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับคันละ50 บาทสั่งจากหนุ่มน้อย Channel ได้นะครับผม แล้วก็คันบ่เข้าใจขั้นตอนไหน ติดต่อหนุ่มน้อย Channel สอบถามได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อย Channel ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ จิมโป้เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนครับไป